พี่น้องมื้อนี้ได้อัน ยำแหนมมา ได้ยำแหนมมาพี่น้องจ้า มากินยำแหนมนำกันเด้อค่ะเด้อ มามาพี่น้อง ยำแหนมสดจ้ากำลังแกะ ใส่จานเลยพี่น้องจ้านี่60 บาทจ้ะ60 บาทนะคะเนี่ย พอซื้อกินบ่พี่น้องจ้าเทใส่ถุงให้ เทใส่ถุง ยำแหนมสด จ้ะพี่น้อง แล้วก็มีผักเนาะ ผัก <laughs> ก็ให้มาเป็นถุงเลยพี่น้องจ้ะ ใบชะพลูนะคะ นี่ใบชะพลูเนาะผักอีเลิศ ผักอีเลิศ แล้วก็สลัดพี่น้อง สลัด กินกับยำพี่น้องจ้ะ กินกับยำแหนมสด อ๋อจานใบน้อยโพดละบ่นี่ฮะ จานใบน้อยบ่ได้เอาจานใหญ่มาใส่ละจานยาวๆ บ่ได้เอาจานยาวมาใส่นะพ่อ ยำแหนมสดแล้วก็มีผัก กาดพี่น้อง เออ แม่หมูก็ลืม จ้ะพี่น้องจ๋านี่ ผักเต็มเลยจ้ะ ยำหนึ่งถุง แถมผักอีกถุงหนึ่งค่ะ ชุดนี้60 บาทค่ะพี่น้อง ชุดนี้60 บาทมากินนำกันเลยค่ะเด้อพี่น้องจ๋า จ้ะพี่น้องจ้ายำแหนมสดเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทอดมัน ทอดมันปลากายเนาะพี่น้องทอดมันจ้ะ อันนี้สิเป็นผักกินกับ
กลับบ้านมาเหรอ
ยำสด มาจ้ามาจ้ามากินนำกันเด้อพี่น้อง จานใหญ่ๆ ของฝากมาอีกแล้วพี่น้องจ้า <laughs> เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ ของฝากจากบ้านนอกกำลังสิ
เขาบอกสวนเขา
กำลังสิทำคลิปเพิ่นเอาของฝากมาอีกแล้ว ของฝากมาจากบ้านนอก <laughs> มาจากพี่น้องจ้ามากิน ไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้อง กินเป็นนั่น อาหารว่างเนาะอาหารว่างยามมื้อแลงจ้า เป็นกับแกล้มเนาะ กับแกล้มแต่ว่าบ่มีอันนั้นเด้บ่มีเครื่องดื่มเลยพี่น้อง มามามากิน แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้า มาเลยจ้า อร่อยแซ่บไหม ซิมมันก็น่าแซ่บบ่พี่น้อง อันนี้เจ้าใหม่ ซื้อเจ้าใหม่ ปกติสิมีร้านประจำอยู่แหนมสด ขิง ไปกินขิงออกเลยพี่น้อง หอมหอมหอมขิง ใส่ขิงเยอะ ร้านนี้ใส่ขิงเยอะ อันนี้หนังหมูเลยพี่น้องจ้าเนี่ย หนังหมู กินผัก นี่พริกขั่ว พริกทอด ทอดให้แป้งเป็นหน่วยเลย ผู้ใดมักเผ็ดเนาะ แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง อันนี้60 บาท ยำแหนมสด ร้านนี้เขาเจ้าหมูสิเห็น หนังหมูเนาะสิเป็นยาวๆ เขาจะบ่ตัด จะทอดมันพี่น้องชิ้นละ5 บาท ทอดมันชิ้นละ5 บาทพี่น้อง ชิ้นละ50 บาท น้ำจิ้มเขาไม่มีใช่ไหม น้ำจิ้มทอดมัน ทอดมันก็ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นละ 5 บาท เอา อันนี้ก็ดีเนาะ มันไปเชื่อผู้ กินกับแหนม มันเป็นพริกทอดพี่น้อง เพิ่นให้หลายๆ เลย พริกทอด ผู้ใดบ่เผ็ดเนาะ กินพริกเข้าไป โอ้ ลูกโดด ใส่ถั่วนำพี่น้องจ้า ใส่ถั่วลิสง เขาบ่กินพริกพี่น้อง เขาเผ็ด ถั่วลิสงก็มี ถั่วลิสงโรยหน้า ยำแหนมสด หน่วยใหญ่เด้อ ถั่วลิสง หอมๆ ทำเป็นคำๆ พี่น้องนะ ทำเป็นคำๆ เลย ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ มากินยำนำกันพี่น้อง ยำแหนมสดแล้วก็ทอดมันปลากายนะพี่น้อง มาแซ่บๆ จ้า